บทที่ 4 นะครับ เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของ Market Research นะครับ บทนี้ดูเผินๆเหมือนจะเป็นบทที่น่าเบื่อนะครับ แต่หารู้ไหมนะครับ จริงๆ แล้วเป็นบทที่สำคัญมากนะครับ ที่จะทำให้เราไม่เป็นนักการตลาดที่ทำให้เกิด Marketing Myopia นะครับ หรือการเข้าข้างตัวเองและคิดพัฒนาสินค้าและบริการจนลืมความต้องการของลูกค้าจริง ๆ ได้นะครับผม จะทำยังไงนะครับ จึงจะมั่นใจว่าสิ่งที่อยู่ในหัวเราเนี่ยไม่ได้คิดเองไปคนเดียวนะครับผม นักการตลาดมีเครื่องมือที่เรียกว่าการทำ research นะครับ หรือการทำวิจัยทางการตลาดนั่นเองนะครับ ทุกๆ องค์กรนะครับ หรือบริษัทเนี่ยเราจะมีพีระมิดที่ชื่อว่า DIKW นะครับ ที่แสดงถึงลำดับชั้นของโมเดลความสัมพันธ์ระหว่าง Data นะครับ ข้อมูลทั่วไป Information ข้อมูลที่มีการจัดระบบนะครับ จะเห็นได้ว่า คำว่าข้อมูลทั่วไปกับข้อมูลที่มีการจัดระบบในภาษาไทยเนี่ยจะไม่ค่อยมีคำอธิบายที่ชัดเจนนะครับ จริง ๆ แล้ว Data กับ Information ค่อนข้างต่างกันนะครับผม ก็คือ Data จะเป็นข้อมูลทั่วไปนะครับ Information คือข้อมูลที่มีการจัดระบบนะครับ แล้วก็ขั้นต่อไปนะครับคือ knowledge หรือว่าองค์ความรู้นั่นเองนะครับ ที่เกิดจากการวิเคราะห์นะครับผม แล้วก็ wisdom นะครับสุดท้ายที่แปลว่าปัญญาขององค์กรนะครับ ยิ่งเราทำการวิจัยการตลาดมากขึ้นเนี่ยก็จะสามารถขยับทำให้องค์กรนะครับ สามารถพัฒนาจากข้อมูลทั่วไปที่มีอยู่ในท้องตลาดเนี่ยขยับมาเป็นข้อมูลที่มีการจัดระบบ มีการสร้างเป็นองค์ความรู้ จนกลายมาเป็นปัญญาขององค์กรได้นะครับ ในที่สุดนะครับผมศาสตร์ของการทำการวิจัยทางการตลาดเนี่ยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ คือการรู้จักการตั้งคำถามที่ถูกต้องนะครับผมแล้วก็ถามคำถามนั้นให้ถูกคนนั่นเองนะครับ โดยเราจะต้องตอกย้ำกับตัวเองเสมอว่าการตั้งคำถามทุกครั้งเนี่ยอย่าถามคำถามที่ตอกย้ำในสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วนะครับ หรือว่าเชื่ออยู่แล้วเป็นต้น พยายามหลุดออกจากกรอบความเป็นตัวเองให้ได้เยอะนะครับ แล้วเราจะพบว่าคำตอบเนี่ยสามารถนำมาพัฒนาเป็นความรู้ให้กับตัวเราเองให้กับบริษัทนะครับ ในการสร้างสินค้าและบริการที่ประสบความสำเร็จต่อไปนะครับ ขั้นตอนในการบริหารข้อมูลในองค์กรเนี่ยโดยทั่วไปมี 5 ส่วนประกอบ เรียกว่า Marketing Information System หรือว่า MIS นะครับแปลเป็นไทยคือระบบข้อมูลทางการตลาดนะมีอยู่ 5 ส่วนนะครับ อันที่ 1 คือ assessing information คือการประเมินว่าเราต้องการที่จะรู้ข้อมูลส่วนไหนบ้างนะครับ ซึ่งเป็นการปรึกษาหารือกันในทีม เพื่อทำการวิเคราะห์ว่าข้อมูลที่เราพอจะมีเนี่ยใช้ได้หรือยังนะครับและต้องการข้อมูลส่วนไหนเพิ่มเติม 2 internal database คือการสืบค้นและการทำความเข้าใจระบบการจัดเก็บข้อมูลของตัวบริษัทนะครับ ว่ามีข้อมูลส่วนไหนบ้าง เช่น ข้อมูลการให้บริการลูกค้า ข้อมูลการบัญชี ข้อมูลระบบบริษัท ข้อมูลการขายเป็นต้นนะครับ 3ครับ Marketing Intelligence คือการสร้างปัญญาองค์กรนะครับ ด้วยระบบการจัดเก็บข้อมูล เพื่อนำมาสร้างเป็นพื้นฐานในการพัฒนาการตัดสินใจของบุคคลที่เกี่ยวข้องในบริษัทนะครับ มีหลายวิธีในการสร้างปัญญาให้องค์กรนะครับ เช่น การทำสัมภาษณ์พนักงานภายในนะครับ การทำแบบสอบถามลูกค้า การสังเกตพฤติกรรมลูกค้า การดูคู่แข่งนะครับ การใช้เครื่องมือโซเชียลมีเดียในการดักจับเทรนด์ผู้บริโภค หรือที่เรียกว่า social listening เป็นต้นนะครับ 4 นะครับ บทนี้แหละครับคือ market research นะครับ คือการทำวิจัยทางการตลาดมี 4 ขั้นตอนนะครับ 1ครับระบุปัญหาและจุดประสงค์ของการทำวิจัยนะครับ ว่าทำไปเพื่ออะไรนะครับทำเสร็จแล้วจะกลับมาตอบอะไรได้นะครับของบริษัท 2นะครับวางแผนการทำวิจัยนะโดยมีระยะเวลาและ action plan ชัดเจนนะครับ เพื่อทำให้สิ่งที่เราระบุไปแล้วในข้อ 1 มันลุล่วงนะครับ 3ทำตามแผนการวิจัยนั้นนะครับ รวบรวมข้อมูลด้วยวิธีต่างๆ โดยให้รู้ไว้นะว่าข้อมูลนะครับมี 2 ชนิด คือข้อมูลทุติยภูมิ ภาษาอังกฤษเรียกว่า secondary data คือข้อมูลที่คนอื่นเขาหามานะครับผม เช่น การหาจากเน็ต การดูจากรายงานเนี่ย ส่วนมากนะครับ เราใช้เพื่อเป็นฐานการคิดเฉยๆ แต่สิ่งที่เราต้องพัฒนาเนี่ยคือวิธีการหาข้อมูลอีกแบบหนึ่งเรียกว่าข้อมูลปฐมภูมิ หรือที่เรียกว่า primary data นะครับ คือข้อมูลที่ได้จากตัวเราเองเป็นคนทำ เช่นการสัมภาษณ์ การทำ focus group นะครับ หรือแม้กระทั่งการทำแบบสอบถามด้วยตัวเองนะครับ สุดท้ายนะครับคือการสรุปวิเคราะห์นะครับ แล้วก็รายงานผลเพื่อนำเอาสิ่งที่เราทำวิจัยเนี่ยไปบอกต่อไปใช้งานนั่นเองนะครับ เมื่อพูดถึงรูปแบบการทำ research เนี่ยจะมีทั้งหมด 4 แบบนะครับ ที่อยากจะอธิบายให้ฟัง อันที่1นะครับคือ observational research นะครับคือการสังเกตพฤติกรรมภายนอกของผู้บริโภค ซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้ได้ insight หรือ customer black box เนี่ยไม่มากพอนะครับ อันที่ 2 ethnographical research นะครับคือการให้ผู้เชี่ยวชาญมาร่วมสังเกตและมีส่วนร่วมในกระบวนการการทำวิจัย ยกตัวอย่างเช่นการนำเอานักจิตวิทยามาร่วมดูพฤติกรรมนะครับของผู้บริโภคนะจะทำให้เราเข้าใจ insight ได้ลึกกว่า อีกแง่คือการใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีในการร่วมวิเคราะห์ เช่นการใช้ retinal heat map เนี่ยนะครับในการดูความสนใจของผู้บริโภคเวลาช้อปปิ้งออนไลน์นะครับหรือการใช้ motion map นะครับในการดูการเคลื่อนของเมาส์เนี่ยเพื่อนำมาไปปรับปรุง UX UI หรือว่า interface ของแอปพลิเคชันนะครับเป็นต้น หรือแม้กระทั่ง Product ล่าสุดเนี่ย AR glasses ที่ Facebook กับ Ray-Ban collab กันเนี่ยนะครับ ก็เป็นการเปิดโลกของเทคโนโลยีของเซ็นเซอร์ในการทำความเข้าใจความสนใจของลูกค้าเนี่ยผ่านรูม่านตานะครับเป็นต้นนะครับ แบบที่3เนี่ยคือ survey นะครับตรงตัวนะครับคือการทำแบบสอบถามทั่วไป แต่เน้นย้ำว่าเรามีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า SDB นะครับหรือ socially desirable bias เนี่ยในวงการจิตวิทยาบอกว่าคนเรามักจะตอบคำถามตามสิ่งที่สังคมยึดเป็น norm นะครับ จึงให้นักการตลาดที่ตั้งคำถามเนี่ยนะครับรู้ไว้นะว่าควรจะหว่านล้อมและเข้าใจปรากฏการณ์นี้ในการตอบคำถามด้วยนะครับ เช่น การถามถึงความต้องการเบื้องลึกบางอย่างเนี่ยคนมันอาจจะไม่กล้าตอบนะครับ ผมก็จะต้องตอบเอนเอียงไปตามที่สังคมยอมรับนั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับ experimental research นะครับคือการทำการทดลองนะ เช่น ทดลองการใช้ผลิตภัณฑ์ใหม่ แล้วก็ให้คนมาดูนะครับ แล้วก็เก็บข้อมูลไปนะครับ สุดท้ายเมื่อเราทำการรวบรวมข้อมูลเนี่ยได้แล้วนะครับ ก็นำมาสู่ส่วนสุดท้ายนะครับ 5 คือการนำข้อมูลเนี่ยมาทำรายงานนะครับผมแล้วก็เอาไป present กับคนที่จะต้องนำไปใช้งานต่อไปนะครับ เมื่อเรารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับ Market Research แล้วมาทำ Google Form ได้เลยครับผม